เนี่ยครับเกี่ยวกับแต่งกิ่งที่นี่จะค่อนข้างแต่งโปร่งอยู่แล้วนะครับแต่งค่อนข้างสวยอยู่แล้ว พี่จิ๋วซื้อต่อมาใช่ไหมครับ ตอนแรกแน่นกว่านี้ใช่ไหม
โอ้
โหเนี่ยดูทรงเดิมเขาจะมีตั้งๆแล้วกิ่งเยอะมาก
ดูคลิปมากไปหน่อยเลยตัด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 เลย
แล้วนี่ก็นี่ครับเคลียร์กิ่งไปหมดละเคลียร์กิ่งล่างเนี่ยกิ่งล่างกิ่งที่เล็กๆกิ่งขนาดเนี่ยเคลียร์ไปหมดละ
ให้มันกลางไว้
นะครับ
จะได้ลมผ่าน ที่มันตัดติดหมด
ตัวนี้ ที่จะมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือจะมีกิ่งที่เขาเรียกว่าไม่โดนแสงเลยกิ่งชุดในอย่างเงี้ย
หมดก็ต้องให้ติดพื้นนะเพราะเดี๋ยวลมแกว่งเดี๋ยวกิ่งฉีก
เนี่ยครับกิ่งชุดในเนี่ยอย่างเนี้ยชุดเนี้ย <laughs> สังเกตได้เลยข้างในเนี่ยจะเป็นเชื้อราแล้วก็ เนี่ยครับทั้งนั้นเลยเพราะอะไรเพราะข้างในเนี่ย แสงส่องไม่ถึงลมโกรกไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชุดกิ่งไหนอย่างเนี้ยกิ่งเนี้ยถ้ากิ่งต่ำเกิน ชุดกิ่งต่ำเกินอย่างเงี้ยถ้าลมโกรกโคนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นชุดต่ำๆมากเนี่ยเขาจะไม่ไว้ครับ
ตัดทิ้งเลยเหรอ
ต้องเคลียร์ก่อนแต่ถ้าบางคนเสียดายอาจจะ
จับ
ไว้ลูกสักปีแล้วค่อยเคลียร์
เครื่องมือไปไหนนะเครื่องมือ ก็ขึ้นไปเป็นเม็ดเลยนะบางทีตัดทิ้ง
เนี่ยเอากิ่งนี้แล้วกันถ้ามีลูกนะขั้วเขาขนาดนี้แล้วครับ
มันก็จะถึงดิน
ขั้วขนาดนี้แล้วถ้าเราเสียดายบางที่เขาก็จะเอาไม้ค้ำตั้งหน่อยให้มันลมมันโกรกได้ แต่เมื่อใดที่ลมอยู่ตรงนี้นะ เน่าคอดินระวังเลยครับมันจะเน่าคอดินยิ่งเข้าฝนนะ เข้าฝนเนี่ยลมโกกไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่เสียดายนะก็ตัดไป
ใบข้างในเราก็แน่นโอ้โหเนี่ยมี เนี่ยเจเล็กมีชมพูนะเนี่ยต้องเนี่ยต้องมาดูครับ มีลาชมพูด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
มีกิ่งแห้งเลยนะ
อันนี้คือข้างในเนี่ยครับชุดที่ไม่โดนแสงเนี่ย นะครับบางคนเข้าใจว่าใบยิ่งเยอะยิ่งดีจริงๆไม่ใช่ครับใบเนี่ยถ้าไม่โดนแสงก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยครับชุดนี้จะเป็นเชื้อราเยอะมาก แล้วก็กินปุ๋ยเปล่านะครับกินปุ๋ยเปล่าไม่ได้ทำงานแล้วก็อย่างที่บอกคือพอแน่นมากแสงส่องถึงต้นไม่ได้แสงส่องถึงต้นไม่ได้เชื้อราเขาจะเป็นเยอะนะครับอันนี้ก็เลยว่าจัดทรงกิ่งสวยแล้วแต่ว่ามาเล็ม เนี่ยแค่ชุดนี้ก็สวยแล้วครับชุดที่ว่าไม่โดนแสงเนี่ยแค่นี้ก็พอละ
แต่พี่จิ๋วก็ทำใจยากเนี่ยเนี่ยสี่กิ่งเนี่ย <laughs> ถ้าออกได้ก็ออกแล้วเนี่ย มันจะได้โล่ง
เอากิ่งที่ต่ำๆนี้ก็ได้ครับ
เออ
แต่อย่างเงี้ยถ้าต่ำแล้วมันพอตั้งอย่างเงี้ยเราอาจจะไว้ลูกสักปีหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ให้มัน
แล้วก็ค่อยเคลียร์ก็ได้
ให้เคลียร์เนาะ
นะครับ แต่ในโดยพื้นฐานเขียวอยู่แล้วนี่ครับ ก็แนะนำว่า ซอยสักหน่อยเหมือนซอยผมเลยครับถ้าเรามองไปแล้วแน่นอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้ามองเห็นข้างนอกแสดงว่าแสงส่องได้นะครับ